เหมือนกันนะครับ
ครับ
เปิดเกมรุกเข้าใส่ไทยมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะครับทีมชาติมาเลเซีย ไทยฝากบอลมาตรงกลางยังดีครับเลยมาถึงอัมพลก็เป็นกฤษดาอัดถึงอัมพลครับแล้วจังหวะนี้แตะไปมุมธงเปิดติดปลายมือครับ อัมพลศรีระแก้วครับ จังหวะลุยขึ้นมาเมื่อสักครู่ ที่กฤษดา พื้นที่ในแนวรุกเนี่ยน้อยมากทำชิงหนึ่งสองบอลยังได้ครับทีมชาติไทยปิยพันธ์ไหลมาที่กฤษดาทำชิงจังหวะเดียวลูกนี้บอลมาที่ปิยพันธ์วิ่งกดด้วยขวาเรียบร้อยแล้วครับทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจังหวะยิงไกลของปิยพันธ์รัตนะครับในนาทีที่สิบของการแข่งขัน โอ้กองเชียร์ตั้งแต่อัดอั้นมานานเลยครับได้เฮสุดเสียงสักทีครับทีมชาติไทย
ประตูแรกมาแล้วครับปลดล็อกเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเล่นด้วย ความมั่นใจมากขึ้นครับ ดูครับกฤษดาวงแก้ว คือส่งไปให้กับสุภวุฒินะฮะ จ่ายย้อนหลังมาจังหวะนี้ครับสุภวุฒิแล้วปิยพันธ์เนี่ยวิ่งเข้ามากดเต็มๆเลย
ลูกยิงดีมากเลยครับ เกมวันนี้เนี่ยไทยเริ่มจะกลับมาครองบอลได้ดีขึ้นครับหลังจากได้ประตูขึ้นนำกฤษดาให้มาที่สุภวุฒิลงมาต่ำเลยครับสุภวุฒิเล่นสั้นๆกับก้องล่า ก้องล่าโดนบีบอยู่สองคนเข้าในประตูหูลูกนี้เหยียบมายังไม่ออกครับสุภวุฒิเถื่อนกลางยังขยันแววบอลกลับมาได้ครับเอาแล้วครึ่งหนีมาสวยมากครับสุภวุฒิแล้วเปิดยาวมาติดหัวผู้เล่นมาเลเซียครับ จิ้มจังหวะนี้มาเลเซียยังเก็บบอลไว้ได้ครับ ฟาตี้ ฝากบอลออกมาโดนกระแทกยังได้อยู่ครับมาเลเซียฟาตี้ เปิดขนาดเส้นไม่ดีแล้วครับโดนไทยตัดไปได้ปิยพันธ์ลุยขึ้นมาแล้วยิงเลยเอาบอลกระชอกซ้ำเรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้โอ้โหเป็นเจษฎาชูเดชครับตามซ้ำจังหวะเมื่อสักครู่ครับเข้าไปครับไทยนำห่างเป็นสองต่อศูนย์ครับ จังหวะเริ่มเนี่ยเป็นปิยพันธ์รัตนะครับยิงไกลจากริมเส้นฝั่งขวาครับ นี่ครับ แต่เข้าขวาแล้วก็ยิงเต็มข้อเลยครับ อาร์ดี้เนี่ยปัดมาเข้าทางเจษฎาจิ้มเข้าไปไม่เหลือครับ เป็นประตูที่สามของเจษฎาชูเดชในรายการนี้ครับหลังจากเกมแรกเนี่ยยิงไปแล้วสองประตู ถึงแม้ว่าลูกเกมจะอึดอัดแต่ว่าตอนนี้สกอร์ก็ขยับไปเป็นสองต่อศูนย์แล้วครับทีมชาติไทย รวมถึงคนนี้ด้วยครับธีรวัฒน์สอนวิเชียร แล้วดูโห ลูกนี้ต้องบอกว่ายิงได้เฉียบคมมากๆครับเป็นชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างเลยครับ โอ้ลูกนี้ยิงเรียนแล้วก็ไปเสียบเสาสองครับ โอ้ไทยขยับสกอร์นำห่างไปไกลเลยครับตอนนี้สามประตูต่อศูนย์
ยิงคมจริงๆครับ
บอลมันพุ่งเป็นจรวดเลยฮะ
ดู ครับดูมุมนี้นี่เห็นชัดเจนครับว่า เหมือนจะไปกักกันนะครับคือนิซามผู้เล่นหมายเลขสิบสามเนี่ย ไปยืนอยู่ระหว่างทางบอลผ่านผู้รักษาประตูคิดว่าน่าจะเป็นนิซามที่น่าจะสกัดบอลถึงนะครับ
ไปสามประตูต่อศูนย์ครับ
ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่น่าจะพอใจแล้วครับ ครึ่งแรกในช่วงแรกเนี่ยประมาณสิบนาทีแรกเกมดูตื้อๆไปหน่อยแต่ว่าหลังจากนั้นไทยก็ทำได้ดีขึ้นตามลำดับนะครับ เดี๋ยวเรามาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับแต่ว่าพอนำขาดก็กล้าที่จะส่งผู้เล่น ดาวรุ่งครับลงสนามมากขึ้นเอาละครับสุภวุฒิต่อให้กับสรศักดิ์ ภูลจังหรีดสรศักดิ์ไม่ยิงจังหวะแรกแต่ว่าจังหวะที่สองก็ยังเป็นประตูครับ ขยับไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับจากสรศักดิ์ ภูลจังหรีด
โอ้ลงมาในครึ่งหลังเลยครับสรศักดิ์ ภูจังหรีดแล้วก็แผงฤทธิ์จนได้ครับทำประตูที่สี่ทีมชาติไทยขยับสกอร์นำห่างมาเลเซียเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ต้องชมสุภวุฒิเถื่อนกลางครับทำชิงกับอาเจษฎาเลยครับสุดท้ายป้ายไปทางซ้าย สรศักดิ์บอลเนี่ยเหมือนจะไปโดนมือผู้เล่นมาเลเซียครับ
ผู้เล่นมาเลเซียก็ฟ้องนะครับว่า โดนมือก่อนทำไมไม่เป่าแฮนด์บอลนะครับออยากบุกหนึ่งกันระหว่างเวียดนามกับออสเตรเลียนะครับ
ครับ
ก็กล้าฟันธงเลยว่ายังไงเราชนะสี่นัดรวดในรอบแรกแน่นอน จะไปเจอที่สองของกลุ่ม บี เนี่ยจะเป็นออสเตรเลียหรือว่าเวียดนามเท่านั้นเอง เอาละครับณัฐวุฒิ หมัดยะลานพาบอลเข้าเท้าขวาแล้วยิงจังหวะนี้มาแล้วครับประตูที่ห้า
โอ้รอมานานมากครับประตูที่ห้าแล้วสุดท้ายเป็นณัฐวุฒิหมัดยะลาครับยิงประตูให้ทีมชาติไทยนำห่างห้าประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่สามสิบห้าของการแข่งขัน ลากตะลุยครับจากริมเส้นฝั่งซ้ายครับล็อกเข้าในเข้าเข้าขวาข้างถนัดแล้วโอ้โหเลือกยิงเสาแรกได้อย่างเยือกเย็นมากครับจังหวะนี้
นี่เป็นสเต็ปเก่งของณัฐวุฒิ หมัดยะลาเลยนะครับเลี้ยงล้อจากทางฝั่งซ้ายครับแล้วก็หวดด้วยเท้าขวา
ลุยมาทิ้งตัวล้มผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ จังหวะลากลุยขึ้นมาของนางนิซามครับ เอกพันธ์รัตนะนี่ เถียงมากไม่ได้ครึ่งแรกโดนใบเหลืองไปแล้ว
ก็ฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยที่อยากจะไปเชียร์ที่ บางกอกการีน่าหนองจอก ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้า ฝนตกหนักนี่ ก็ทำให้การจราจรติดขัดเหมือนกันโดยเฉพาะท่านที่ไปจากอ่ะเข้าไหมครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เล่น power play ไม่ทันไรนะครับ
ครับ
แหมกะจะเอาประตูคืนแต่กลายเป็นเสียเพิ่มแล้วก็นี่ครับกฤษดาวงแก้วมาแล้วครับประตูแรกของกฤษดา
มีโอกาสมาหลายต่อหลายครั้งในเกมนี้เกมแรกเนี่ยซัดแฮตทริกได้ครับกฤษดาวงแก้ว นี่เป็นประตูที่สี่ของเขาในรายการนี้ครับ โอ้โหไม่ต้องจับเลยนะครับยิงจังหวะเดียวลูกนี้เข้าประตูไปง่ายๆครับ มาเลเซียเนี่ยเพิ่งจะขยับปรับมาเล่น power play ได้ไม่ถึง สามสิบ วินาทีครับ ก็เสียประตู วางยาวมาบังบอลไม่ดีมาเลเซียถึงบอลก่อนลูกนี้แล้วมีพื้นที่จิ้มลูกนี้ไม่เหลือเลยครับได้ประตูไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อหกครับทีมชาติมาเลเซียครับ จากไครูนเอฟฟาดีครับ
โมฮัมเหม็ด ครับ ในที่สุดก็ทำ ประตูไล่มานะครับหนึ่งต่อหกครับ ก็เป็น ของขวัญของความพยายามของทีมชาติมาเลเซียครับเป็นความผิดพลาดเองของทีมชาติไทยด้วย
ก็ถือว่าขยันเลยครับ เอฟเอ็นดีตามแอลบอลมาเล่นหน้าแล้วจิ้มลูกนี้เข้าไปไม่เหลือครับประตู
หกประตูต่อหนึ่งครับเป็นชัยชนะของทีมชาติไทย เก็บหกคะแนนเต็มในรอบแรกครับ
โอกาสเข้ารอบสองเนี่ยค่อนข้างสดใสนะครับสำหรับทีมชาติไทยโดยโปรแกรมนัดต่อไปครับก็จะแข่งขันในวันที่
ครับ
สิบเอ็ด ตุลาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้นี่เองครับก็จะลงสนามนะครับพบกับทีมชาติบรูไนในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
ครับ ก็ชมบรรยากาศที่สนามครับกองเชียร์ถือว่า วันนี้นี่ได้ชมเกม